ได้แล้วกำหนึ่งค่ะหน่องามๆเลยค่ะทุกคนหน่องามอย่างกับหน่อไม้ฝรั่งอย่างนั้นเนี่ย นี่นะคะภาษา Finnish เขาก็เรียกว่า maitohorsma นะคะกำลังออกมาเลยค่ะอ้อๆเลยเนี่ยไปต้มจิ้มน้ำพริกแล้วก็ไปผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวมาเก็บกันเนาะเนี่ยตั้งหลายหน่อเลยนะคะเนี่ย วันนี้อ้อมออกมาเดินเล่นจ้าแล้วก็เจอผักนะคะเขาเรียกว่าภาษา Finnish เขาเรียกว่า maitohorsma นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงพอดี มาช้าไปหน่อยนะคะก็เลย ใบมันเริ่มเขียวแล้วค่ะแต่ว่ามันก็ยังอ่อนอยู่เนาะ เก็บได้อยู่เดี๋ยวมาเก็บกันเลยค่ะเก็บไว้กันเนาะ เนี่ยกำลังอ่อนๆเลยค่ะทุกคน หักดังเป๊าะเลย นี่ก็กำลังโผล่จากดินนะคะ เก็บอย่างมันเลย เอาไปจิ้มน้ำพริก อุ้ยอันนี้ก็ปล่องสวยอย่างกับหน่อไม้ฝรั่งค่ะทุกคน กำลังงามเลยได้กำหนึ่งแล้วค่ะประเดี๋ยวไปเก็บอีกเนาะ ยอดสวยอย่างกับหน่อไม้ฝรั่ง หักดังเป๊ะ อุ้ยอันนี้ก็ปล่องสวย สะโอนแท้เหลา อันนี้ก็เขียวหน่อยแต่ว่าก็ยังอ่อนอยู่เนาะ กำลังสวยเลยค่ะทุกคน กำลังสวยเลย เนี่ย ดูตรงนี้จ้ะ งามแท้ ดึงปึ๊ดๆเลยค่ะทุกคน อุ้ยดูมดอยู่ นั่น กำลังพอกินเลย อย่างมัน ก็หักใบบานมาชนั่งวันนี้อย่างเจ นี่ หัวเลยมานายเลย นี่ ยอดอ่อนๆเลยจ้ะ บอกจีจุด อร่อย นี่ กำลังพอเด็ดพอจิ้มน้ำพริกเลยอุ้ยจังจังจัง แบะตีดสั้น แบะตีดสั้น เก็บอีกโอ้อันนี้ รอบเลยว่ะ กินน้ำซีคลักเชกซี่กวนนี่ยังน้ำรอเลย ยังทมเลย นี่ กระเด็กเนี่ยรีบพลั่ว ยีมือนี่คือมาปูนหนู กระเด็กตังอ่ะ เดี๋ยวต้องผัด นี่จะไงนะบางปูนันเจ๊นะหัวหัวเอง ยี่กำลังพอเจงไปได้เนาะ เมื่อ วันนงมงนอกก็ซีตัวตามสรกตามสเรกี กิทักลักเชิญนาซีบานกับซีตอนนั้นเกี้ยนะให้ ประหยัดดับประหยัดปรำติดติงเมลติงประหอกกิทักเจ้า บอยไปอ่ะ หัวหัว สะออนมากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ กำลังขึ้นอ่อนๆเนาะ อันนี้มาไม่ทันหน่อยนะคะมาช้าหน่อย ใบเขาขึ้นเขียวแหละ แต่ว่าก็กินได้นะคะยังอ่อนอยู่ ขึ้นเขียวก็ยังอ่อนอยู่นะคะกินได้อยู่ เนี่ยดอกเขาอ่อนๆหักดังปุ๊ด หักดังปุ๊ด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  นี่ค่ะนี่ก็งามอยู่เด้ ได้แล้วจ้าพี่น้องจ้ากำหนึ่ง เก็บแค่นี้แหละค่ะวันนี้เพราะว่าเก็บไปเยอะก็ทิ้งค่ะเพราะว่ากินแค่นี้ก็เก็บแค่นี้เนาะถ้าเกิดว่าทิ้งเอาไว้ที่เนี่ยมันก็จะงอกงามเงยสวยนะคะเป็นธรรมชาติอันนี้ก็เอาแค่พอกินค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ผัดน้ำมันหอยหรือไม่ก็เอาไปจิ้มน้ำพริกอ่ะอยากแซ่บเลยค่ะทุกคน